ในการแสดงโฆษณาคือมันเอาโฆษณาให้หนู มันไม่เหมาะสมกับคลิปไง มันก็เลยเหลือง
เดี๋ยวเรามาแอบดูสาวสองคนนี้นะครับเขาทำอะไรกันไม่รู้
หนูนาหนูนาอายุกี่ขวบแล้ว
12 ขวบกะ
แล้วคุณหมอล่ะ คุณหมอกี่ขวบ
หมอน เออแต่มัน
20ค่ะ
เอาพี่น้อง
เอามันเป็นบ่ายอีนี้แล้ว
ซักเหรอพี่น้อง
ยังอ่ะ
เอา
เอา
ป่วยอะไรติ๊กต็อก
เอา
เอาบาทนี้ตายแต่บาทนี้
ยังล่ะ
หนูนาเป็นอะไร หนูนาใจเย็น อ่ะเล่าเหตุการณ์ให้ฟังสิ
หัวทิพย์
ผัวทิพย์
ยังก่อนนะ
เป็นผัวทิพย์
หัวทิพย์
สรุปว่าอยู่ได้ทุกวันนี้ก็เพราะ TikTok ใช่ไหม
<laughs> เออ
ไปทางเขาเหรอพี่น้อง เอาซักเหรอวันนี้
โลโล
ฮะ
โลมากอายุ33พี่หล่อมาก
เอา
ใช่
โอ้ยเอาแล้วไปแล้วไปแล้ว
ดึก ดึกเดี๋ยว เสียนิก
โอเค
เป่าไปเป่ามาดูคุณไก่จอก
อืม แต่ตอนนี้ข่อยเบิ่งผู้สาวสองคนอยู่นี่เขาเบิ่ง TikTok หรอกเขาคือมีความสุขแถวบุนี่
เจ้าใส่คอยเบาบอ
เอาเว้าเบิ่งเขาเป็นหยัง
เหมือนเด็กน้อย
หล่อเกิน
เหมือนเด็กน้อยคนกำลัง
<laughs> ดูอ่ะเจะโบดูอ่ะเจะโบ TikTok กินใจละมั้งนี่
TikTok กูเบาหลาย
เตี้ย
ด่ากูเบาหลาย
มีแต่แบบบึกๆเนาะ
ดูว่าดูว่า
โล
แบบรอแบบนาลากได้แบบมีจัดแถวจัดแทงแบบโซซิกสายตา
หล่อจริง
อ๋อ
ขอยไปเบิ่งก่อนเด้อสันเดอร์ ขอยไปอักเบิ่งก่อนเด้อ
สงสัย
แต่จะไปเบิ่งในห้องน้ำเอื่อยจังแม่น
พี่ทรงผมมันแบบอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
เอารถออกบอกว่า
สงสัยผมต้องไปเล่น TikTok บ้างแล้วเนี่ย
วันนี้บอยวังสัง
รูปเหลือกันเยอะมาก เดี๋ยวเราจะมีคลิปหนึ่งที่มันให้ที่มันเต้นอย่างเงี้ยอะไร
นี่นะอย่างนี้
อะไร
โอ้ดังเด้อน่ะ
เตี้ย
ปากแล้ว
เอาแล้วพี่น้องเอาแล้ว
นั่นนั่นเบิ้งว่ะเบิ้งว่ะ
โชว์ซิกแพค
ตัวนี้ถ้าเจอในผับนะ
เนี่ย
เสร็จ เขาไม่เอาเราอ่ะ เราต้อง
ท่านผู้ชมดูครับ สาวนูนากับสาวเหมียว
เธอเป็นผู้หญิงที่สวยแล้วก็ เธอไม่ อะไรนะ เธอเป็นคนที่
เธอเป็นตัวของตัวเองไง
ไม่ขนาดกินตดเธอก็ยังบอกว่าชอบ
สาวอันนี้สาวเหมียวนะ
ใช่ก็ว่าสาวเหมียวไง เอา
นี่ใคร
ไม่หยังนี่ขอไปได้แล้วพี่ ไปพร้อมยัง
ไป
ให้นุ่นไปได้ปะ
ไปไปด้วยกันก็ไปไม่หรอ
ไปด้วยกัน
เออ
มันจะไปหอยก็หล่นอยู่ด้วยหรอว่า
ดีไปส่ง ไหนเนียงอ่ะ
สั่งเลยปะเออดูดิ
เนียงพระรุ่นตูนนอนเพชรนะ
ไม่มีตัวโลขนาดนี้โอ้โห
ทำไม
ทำได้ไหนวะ
มา ประมาณแล้วบอก ถึงไหนแล้ว
หรอ
รอโอ้ยรอ
ไป
ให้เบิ้งเนี่ยนะ ใน TikTok มันเป็นไงนะโอ้
เปิดพัดลม
ที่ไหนได้ครับ เออ ไม่แปลกไม่แปลก
ได้ครึ่งหนึ่งของแบบนี้ก็น่าจะดีอ่ะ
ก็เอาไปหวา
หมอนอะไรอ่ะมียัง
ได้ครึ่งนึงนี่หมายความว่าแฟนหนูได้ครึ่งนึงแบบนี้บอก นุ่น เอากับเขาบ้างไหม
เอาอะไร
ไปดูเขาดูอะไรนะเขาคิกคักคิกคักไปดูอ่ะ
สองคนนี้รออยู่นี่แหละ
อืม ไม่เอา ไม่เห็นดีดี
เดี๋ยวเรามาตามต่อนะครับผมขอตัวไปส่งน้องกันก่อน
เอา ดูแค่นี้พอครับ ให้พ่อดูต่อที่นี่ เดี๋ยวเรามีภารกิจเราจะไป ส่งสาว
ฝั่งนั้นมันเต็มเข้าฝั่งนี้หมดเลย
ส่งหนุ่มนนท์นะครับ
ฝั่งนั้นมันคาของ
เอาเคลียร์พื้นที่เราเคลียร์พื้นที่ได้อะไม่เป็นไรไม่เป็นไร เฮ้ยจะนั่งหลังมันไม่ดี <laughs> สินั่งหลังอีกวะ
นั่งนี่ก็ได้พี่
ฮะ วุ้นนนท์จะนั่งหลังนะวุ้น
อันนี้กางเกงตัวไหนนี่
แม็กที่ตัวให้ใส่ไงตัวบอกว่าเมื่อเช้าที่เขาใส่ตัวแรกอะ ทองเอาไว้กลางเกะด้วยพี่
ฮะ เดี๋ยวผมจะไปส่ง หนุ่มนนท์ก่อนครับผม เจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ